สวัสดีครับผู้ชมกับผมเก่งช่องนักบอลพารานะคลิปนี้ผมมาสอนอัพนักเตะ2คนครับ 1. กุนเด่แล้วก็อีกคนหนึ่งเนี่ยเป็นเฮอร์นเดีสนะฮะบอกได้เลยว่า2คนนี้ย่างเดือดนะ,ะน่าแรกมากๆใครที่อยากได้แล้วอัพกันยังไม่เป็นเนี่ยดูได้จากคลิปนี้เลยนะไปไปดูกัน I walk in alone in thing walk alone only could the streets are empty The only thing Getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town. Listen.